ตัวนี้ครับเครื่องปั๊มน้ำยี่ห้อคริสตัลนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด รุ่น CT-MIT 550ครับที่ผมสั่งมานะครับ นี่ครับ บอกว่า เป็นเทคโนโลยีอิตาลีด้วยนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าอิตาลีจริงหรือเปล่า หนักมากนะครับ มอเตอร์ทองแดงแท้นะครับนี่ เราก็ไม่แกะดูเราไม่รู้หรือเปล่านะครับ เราก็ไม่รู้เนาะ ครับ กล่องครับ หนักมากนะครับ คริสตัลครับประกัน 3 ปีนะครับ ผมสั่งจาก Shopee นะครับ ตัวนี้ซื้อมาราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูครับไม่รู้แกะได้ไหมลองดูนะหนักมากครับ โอเคครับได้มาแล้วนะครับ ว่าจะซื้อตัวของ Mitsubishi นะครับ ก็ มันสู้ราคาไม่ไหวครับ เพราะว่าแพงจริงๆนะครับ คือต้องใช้ตัวยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อแบรนด์กลางๆของตลาดครับ ตัดครับ ถึงก็ละลายเลย ผมคิดว่าน่าเกิดจากการละลายของตัว ดูปั๊มครับ เนี่ยปั๊ม ปั๊มน้ำออโต้ครับ คริสตัล นี่ครับเสียงประมาณนี้ครับ ถือว่าไม่ดังมากนะ ดูไฟ จากตรงนี้ครับ นะประมาณนี้ครับเสียง